ครับในตอนนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องทางเดินคอร์ดแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่าทางเดินคอร์ดแบบ Line Cliche นะครับ ทางเดินคอร์ดในลักษณะนี้เป็นทางเดินคอร์ดที่เฉพาะแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับโดยลักษณะของ Line Cliche นั้นก็คือการเคลื่อนตัวของตัวโน้ตบางตัวของคอร์ดที่เป็นแนวตัวโน้ตติดกันหรือ stepwise นะครับ ที่เคลื่อนตัวขึ้นหรือลงของคอร์ดเดียวกันนะครับเป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับทางเดินคอร์ดของเพลง ในเอกลักษณ์ของ Line Cliche นะครับเป็นการเคลื่อนตัวของตัวโน้ตในคอร์ดในตำแหน่ง root position นะครับซึ่งมักจะเคลื่อนตัวของตัวโน้ตตัวบนถ้าเป็นคอร์ดสามเสียงคือตัวห้านะครับคอร์ดสี่เสียงคือตัวเจ็ด หรือโน้ตตัวล่างก็คือตัวชื่อคอร์ดเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่บางครั้งก็อาจจะใช้ตัวโน้ตเกิดขึ้นกับตัวโน้ตตัวกลางก็ได้คือตัวสามนะครับ การเคลื่อนตัวของโน้ตนะครับมักจะเคลื่อนตัวจากตัวโน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่ห้าหรือตัวที่เจ็ด นะครับไม่เคยใช้กับตัวโน้ตตัวที่สามของคอร์ดนะครับจะไม่เคยเจอเท่าไหร่ นะครับโดยทั่วไปจะใช้กับคอร์ดไมเนอร์นะครับแต่บางครั้งก็ใช้กับคอร์ดเมเจอร์ก็ได้นะครับอย่างเช่นคอร์ด C ก็เราหา ซี หก C major เจ็ด ซี หก เคลื่อนตัวลงมาหา C นะครับการเคลื่อนตัวของตัวคือจาก C ก็คือจากตัว G ตัวบนเคลื่อนตัวไปหาตัว A ของ ซี หก เคลื่อนไปหาตัว B ของ C major เจ็ด แล้วเคลื่อนตัวกลับลงมาหาตัว A และกลับลงมาหาตัว G ของ C อีกทีนะครับเป็นการเคลื่อนตัวขึ้นแล้วก็เคลื่อนตัวลงจากโน้ตตัวที่ห้าของคอร์ด C ทีนี้โดยทั่วไปมักจะใช้กับคอร์ดที่หนึ่งคือโทนิคคอร์ดของคีย์นะครับแต่บางครั้งก็สามารถใช้กับคอร์ดอื่นๆได้ในปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับ การเคลื่อนตัวโน้ตของตัวโน้ตในคอร์ดจะเคลื่อนตัวเป็นขึ้นหรือลงหรือเปลี่ยนทิศทางก็ได้เช่นเดียวกัน และโดยปกติการเคลื่อนตัวโน้ตของตัวโน้ตในคอร์ดที่เคลื่อนตัวเปลี่ยนบางตัวของคอร์ดไปเรียกว่า variation chord ที่มีอยู่หกคอร์ดที่เราเคยพูดไปแล้วในเรื่องของคอร์ดพื้นฐานนะครับ มักจะเคลื่อนตัวออกไปเป็นครึ่งเสียงแต่ก็สามารถเคลื่อนตัวออกไปเป็นหนึ่งเสียงเต็มก็ได้นะครับ ส่วนแนวตัวเบสจะใช้ตัวที่หนึ่งของคอร์ดอย่างเช่นคอร์ด A minor A minor major เจ็ด A minor เจ็ด A minor หก เป็นการเคลื่อนตัวของตัวล่างลงไปนะครับแล้วตัวโน้ตแนวเบสก็เป็นใช้ตัว A กับทั้งสี่คอร์ดก็ได้แต่อารมณ์ของคอร์ด จะเคลื่อนตัวเล็กน้อยนะครับเพราะมีการเคลื่อนตัวแค่ตัวโน้ตเพียงตัวเดียวที่เปลี่ยนแปลงออกไป แต่ถ้าเราใช้ตัวเบสที่เปลี่ยนตามตัวโน้ตของคอร์ดที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยอย่างเช่น A minor A minor major seven bass G sharp A minor seven bass G A minor six bass F sharp จะเห็นว่ามีการเคลื่อนตัวของตัวโน้ตในคอร์ดและแนวเบสด้วย จึงทำให้อารมณ์ที่มีการเคลื่อนตัวมากกว่าแบบแรกนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้ที่ใช้ตัวเบสเปลี่ยนไปด้วยนั้น จะทำให้แนวเบสเป็นชื่อคอร์ดไม่ได้นะครับ เพราะลักษณะนี้เป็นแนวของทางเดินคอร์ดพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ ไม่เหมือนกับทางเดินคอร์ดปกติ ซึ่งต้องใช้หูฟังและวิเคราะห์ความแตกต่างนะครับ อย่างชาร์ตต่อไปครับ ตัวอย่างเช่น ทางเดินคอร์ดสองแบบข้างล่างนี้นะครับ A minor A minor major seven bass G sharp A minor seven bass G A minor six bass F sharp และเคลื่อนตัวกลับลงมา A minor seven bass G A minor major seven bass G sharp และกลับลงมาหา A minor ในทางเดินคอร์ดลักษณะนี้ถือว่าเป็นคอร์ดเดียวกันตลอด นะครับคือคอร์ด A minor ทั้ง สี่ คอร์ดก็อยู่ในคีย์ A minor คือคีย์เดียวกันนะครับ ที่เป็นการทางเดินคอร์ดแบบ Line Cliche นะครับเปรียบเทียบกับคอร์ดข้างล่างนะครับ อย่าง ข้างล่างก็เป็น A minor A minor bass A minor seven bass G sharp A minor seven bass G แล้วตรงนี้มันไม่ใช่ Line Cliche เพราะเป็น D seven bass F sharp แต่มีการเปลี่ยนตัว F sharp เหมือนตัวอย่างบน แต่ว่าคอร์ดมันเปลี่ยนออกไป แล้วเปลี่ยนออกไปเป็น G major seven bass G แล้วก็ E seven bass G sharp แล้วกลับมาที่ A minor สังเกตคอร์ดจะเปลี่ยนไปตรง D seven ไปหา G นะครับ มีการเปลี่ยนคีย์และ E seven ก็เปลี่ยนไป ลักษณะนี้ไม่ใช่ Line Cliche ทั้งหมดนะครับ เขาบอก สาม คอร์ดแรกเป็นของคอร์ด A minor ตรงคอร์ด D seven จะเป็นการใช้ secondary dominant ที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับ เป็นการเปลี่ยนคีย์ไปทาง G major และกลับมาที่คอร์ด E seven bass G sharp เป็น primary chord dominant กลับมาหาคีย์ A minor ตามเดิมนะครับ ที่เป็นการใช้ทางเดินคอร์ดแบบ Line Cliche ผสมกับทางเดินคอร์ดที่เรียกว่า two five one ในคีย์ G major นะครับทำให้ทางเดินคอร์ดแบบล่างมี สอง คีย์ก็คือคีย์ A minor แล้วก็คีย์ G นะครับ ก็มีความแตกต่างและแต่คนเขียนเพลงต้องการใช้ลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ลอง ฝึกฝนกันดูนะครับ ครับในชาร์ตที่ สาม นี้นะครับก็เป็นตารางคอร์ดของ A minor triad นะครับ อย่างตัวอย่างแรกเป็น A minor bass A A minor major seven bass G sharp A minor seven bass G หรือ A minor seven bass F sharp ก็เหมือนตัวอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับ หรือจะเปลี่ยนมาเป็นแบบที่ สอง เป็น A minor six เป็น A minor seven A minor major seven A minor ก็ได้ ก็มีการเคลื่อนตัวจากตัว six F sharp ไปหา seven คือตัว G แล้วไปหา ตัว G sharp แล้วกลับมาหาตัว A กระโดดไปมาก็ได้นะครับ ก็มีการครึ่งเสียงหนึ่งเสียงบ้างนะครับ อย่างตัวอย่างต่อไปก็เป็น A minor A minor sharp ห้า A minor six เป็นครึ่งเสียง แล้ว A minor seven เคลื่อนตัวเป็นครึ่งเสียงหมดนะครับ หรือ A minor A minor sharp ห้า A minor หก กลับมา A minor sharp ห้า ก็ได้ หรือ A minor เจ็ด A minor หก A minor sharp ห้า กลับมา A minor ก็ได้ เป็นทางเดินคอร์ดของ Line Cliche ครับ A minor major เจ็ด A minor เจ็ด A minor หก A minor เจ็ด แล้วแบบสุดท้ายก็เป็น A minor A minor เจ็ด เป็นหนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ A minor flat หกนะครับกระโดดเป็นหนึ่งเสียงอีก แล้วก็ A minor เป็น E ก็ได้นะครับ ก็เป็นครึ่งเสียงสุดท้าย แต่ถ้าเป็นคอร์ดทาง major หรือ C triad ก็จาก C C sharp ห้า หรือ C augmented แล้ว C หก เคลื่อนตัวครึ่งเสียงนะครับ แล้วไปหา C เจ็ด ก็เคลื่อนตัวจาก C ก็ตัว G ไปหา C augmented ก็ G sharp หาตัว หก ก็เป็นตัว A และหา C เจ็ด ก็ตัว B flat เป็นเคลื่อนตัวครึ่งเสียงหมดนะครับ ถ้าตัวอย่างต่อไปก็ C major เจ็ด ก็ C เจ็ด นะครับ ก็เป็น C หก C sharp ห้า เคลื่อนตัวลงครึ่งเสียง หรือ สอง ห้า หนึ่ง เคลื่อนตัวจาก D minor D minor major เจ็ด D minor เจ็ด แล้วเคลื่อนหา G เจ็ด ก็ได้ หรือตัวอย่างตัวโน้ตข้างล่างก็ได้นะครับ เป็นลักษณะแบบหนึ่งนะครับ ก็ลองดู ครับคราวนี้เรามาทำงานกับโปรแกรม Band In A Box นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถสร้าง pattern กลอง แล้วก็ pattern ต่างๆ ของเครื่องดนตรีต่างๆ ให้เราง่ายขึ้นต่อการเรียนรู้กับสไตล์ต่างๆนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็เป็น Band In A Box สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลือกสไตล์ตรงนี้นะครับ
ครับเมื่อเราเลือกสไตล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกคลิกในตรงนี้นะครับ Style Picker นะครับ ก็จะมี รายชื่อสไตล์ต่างๆ ให้เราเห็นนะครับในรูปต่อไปนะครับ ครับข้างล่างก็เป็นรายชื่อสไตล์ทั้งหมดที่เราสามารถเลือกได้ก็ใช้เลื่อนลงไปนะครับ หรือจะ search ในช่องนี้ก็ได้อยากได้สไตล์แบบไหนแจ๊สลาตินป๊อปร็อกอะไรนะครับ search ในตรงนี้นะครับเรเก้หรือทั้งฮิปฮอปอะไรนะครับก็มีนะครับ search ในช่องนี้ มันจะใช้แล้วก็เลือกสไตล์ที่เราต้องการแล้วก็โอเคไปนะครับ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เราจะสร้างคีย์ก็ได้นะครับ ตรงนี้สร้างคีย์ก่อนว่าจะเอาคีย์อะไร อย่างนี้เป็น A minor เลือกไป A minor ก็ได้ นะครับ หรือความเร็วตรงนี้ ก็คลิกมาก็จะพิมพ์เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า สมมติตั้งไว้ หนึ่งร้อยสิบห้า ของเรานะครับ โอเค แล้วก็ใส่คอร์ด ถ้าต้องการสร้าง intro ก็ไปที่คลิกห้องตรงนี้ แล้วก็ไปที่ edit ไปที่ song form แล้วก็ไปเลือกที่ intro นะครับ ส่วนใหญ่จะสร้าง intro ให้เรา สี่ ห้องหรือ แปด ห้องก็จะเลือกได้ตรงนี้นะครับ ก็โอเค เราสร้างกันสี่ห้องพอ นะครับ มาสร้างคอร์ดให้เรานะครับ เราแก้คอร์ดใหม่ก็ได้นะครับ ของเราเป็นแบบไหนแล้วแต่มันก็ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็มาเลือกสไตล์ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา มันก็มีเราเลือก เป็นสไตล์แบบไหนหรือจะพิมพ์ search ตรงนี้นะครับ ก็อย่างผม Blink เราก็พิมพ์ B L N K Blink นะครับขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็โอเคไป นะครับมันก็สร้างไฟล์แบบนี้ขึ้นมาก็เป็นคอร์ดที่เราสร้างขึ้นมาก็ตามนี้นะครับ อ่าแล้วก็เลือก ไปที่โซโล่ฟังก่อนหรือว่า จังหวะกลองที่เราต้องการเพื่อสร้างทำนองเมโลดี้ขึ้นมาอย่างไรนะครับก็ฟังทำนองไปแล้วก็ พอได้แล้วก็สร้างเมโลดี้ขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องการเซฟ เพลงไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะไปแก้ไขทีหลังหรือถ้าเราไม่แน่ใจก็เก็บไว้ก่อน นะครับหรือถ้าเป็น MIDI ก็ลิงก์มาตรงนี้นะครับมาคลิกตรงคำว่า MIDI เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิก File Artist นะครับ เพื่อเก็บเพลงไว้ไหนตั้งชื่อเพลงแล้วก็ take two นี้ครับแล้วก็เซฟไป นะครับเซฟเสร็จก็เป็น MIDI ไฟล์แล้วก็ทำต่อที่ Cubase นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน Pro สิบเอ็ดทาง Windows นะครับ โอเคไป ครับเพิ่มตรงที่ empty เราก็ต้องการสร้าง ต้องการสร้าง track เองไปที่ empty แล้วก็ create นะครับ มันเข้ามาหน้านี้นะครับแล้วก็เซฟไปที่ไหนนะเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บ เข้ามานี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เราเริ่มตั้งที่ tempo แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ enter ไปนะครับมันได้ tempo ตามเพลงเราละทีเราไป import เข้าไปที่ไฟล์ นะครับ MIDI นะครับ import เข้ามา แต่การ import MIDI เนี่ยในลักษณะนี้นะครับมันจะทำได้สามลักษณะจะไปตรง edit และ preference นะครับ การ import จากข้อมูล MIDI ตรงนี้นะครับ ก็เลือกได้ลักษณะทำได้สามลักษณะถ้าเป็น MIDI track อย่างเดียวนะครับ อ่าลองดูนะครับพอ apply ไป ครับพอโอเคปุ๊บ พอ import ไปที่ไฟล์ import เข้ามา เลือกที่ MIDI ไฟล์นี่นะ เราทำสร้างเพลงใหม่ก็ไม่ต้องสร้างเพราะเราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับว่า no ก็เลือกไฟล์ที่เราทำมานะครับ นะครับ ก็เลือกไป แล้วก็ open เข้ามา ครับลักษณะนี้ก็คือเป็น ใช้ เป็น MIDI track ทั้งหมดเพราะจะไม่มี plugin เข้ามานะครับจะเป็นใช้ plugin ของ Microsoft นะ Compatible จี เอส เนี่ยนะครับสร้างให้เราก็ได้เสียงจาก Windows สร้างให้แต่ว่าเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่คือแบบที่หนึ่ง นะครับก็เป็นลักษณะ เข้ามาเป็น track MIDI เลยไม่เราก็เลือก plugin เองทีหลังก็ได้นะครับจะใส่ plugin ทีหลังก็คลิก plugin Instrument Track ขึ้นมาสร้างใหม่ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เอาแบบ ที่สองไป edit แก้ใหม่นะครับเป็น preference ตั้งค่าใหม่นะครับลองไปเป็น instrument track นะครับเราโอเค apply ไป งั้นการทำนี้จะทำได้สามลักษณะนะครับก็ import เข้ามาใหม่เพลงเดิมนะไฟล์ import เข้ามา MIDI file นะครับไม่ต้องสร้างเพลงใหม่เดี๋ยวออกไป แล้วก็เลือกเพลงที่เราสร้างตะกี้นะครับ ที่เราทำเป็น MIDI จาก Band In A Box มาเป็น MIDI นะครับแล้วเป็นขึ้นมา เสียมันจะแตกต่างกันแล้วนะครับไอคอนตัวนี้เป็น plugin แล้วครับ แต่ลักษณะนี้เป็น plugin หนึ่ง track นะครับทำงานกับ track ข้อมูลหนึ่ง track เหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้เรามีกลองมีทั้งหมดนะครับ แต่นะห้าหก track นี่นะครับ เพราะตรงนี้จะใช้ HALion Sonic ที่มากับโปรแกรมที่เราถ่ายมาจะเข้ามาเลยนะครับ ก็คือหนึ่ง track ก็ใช้ใช้แค่หนึ่งเสียงนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามีหก track มันก็ใช้ plugin ถึงหกตัวนะครับ ลักษณะนี้จะกินแรงคอมเรานะครับ ลักษณะนี้เราก็จะ ทำงาน อาจจะถ้าคนสเปคคอมไม่แรงก็จะทำงานยากนิดหนึ่งนะครับ อีกลักษณะหนึ่งว่าที่จะดีกว่านะครับ แล้วก็ยกเลิกไปนะครับ กลับไปตั้งค่าใหม่ตรง preference ตั้งค่าอันล่างที่สามนะเป็น HALion Sonic เป็น multi timbre คือจะใช้ plugin หนึ่งตัวทำงานกับ track MIDI ได้ทั้งหมด สิบหก track นะครับ apply ไปแล้วโอเค นะครับแล้ว import เข้ามาใหม่นะครับ ความแตกต่างมันจะมีนะครับ import ที่ MIDI เข้ามา ทางสร้างเพลง no นะครับ แล้วก็เลือกที่เดิมเพลงเดิมเข้ามานะครับ เขียนลักษณะนี้นะแตกต่างกันคือใช้ HALion ตัวเดียว นะครับ แต่ใช้กับ MIDI track นะครับ นี่ก็ HALion แตกต่างกันมี channel หนึ่ง สอง สามนะครับ มันจะเปลี่ยนไป นะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยน channel ไปนะครับ โอเคคลิกตัวนี้ นะครับ อันนี้สังเกตจะเป็น สิบหก track ให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานลักษณะอันที่สามเนี่ยจะทำให้สเปคคอมที่ไม่สูงสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะใช้ plugin แค่ HALion Sonic ตัวเดียวทำงานกับ track ที่เรามีทั้งหมดหก track นะครับ ทั้งหมดเลย นะครับทำให้ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ ไปจัดเรียงนะครับ ลักษณะนี้จะดีกว่าอันที่สามเนี่ยนะครับก็เซตไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปจัดเรียงเพลงตามท่อนเพลงที่เราต้องการ และสร้าง marker ที่เราเคยทำในตอน สิบสอง ที่พูดไปแล้วนะครับ ลองทำมาดูนะครับ
นี่ก็เป็นคอร์ดต่างๆที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ในท่อน intro ก็เป็น อ่า ครับก็เป็นตามชาร์ตที่เราสร้างขึ้นมา เพลงนี้คีย์ A minor แต่ intro เราใช้ที่ A major ก่อน
ครับก็เป็นคอร์ดที่เราสร้างขึ้นมาใน Band In A Box นะครับว่าพิมพ์ชื่อนะครับจาก intro นะครับ ตรงนี้เราใช้ intro ในท่อนเป็น A major นะครับ ก็เป็นเหมือนกับคีย์ทางในท่อน hook มานะครับ ก็เลยเป็น A major เป็นคอร์ดหนึ่ง คอร์ดสามนะครับ C sharp และ B minor คอร์ดสองคอร์ดห้า คอร์ดหกแล้วเป็น secondary dominant นะครับ เป็น F sharp เจ็ดส่งไปหา B minor เจ็ด ห้าเป็น สอง ห้า ของ A minor ส่งกลับมานะครับ เพราะ A minor เพิ่งเป็น Line Cliche' นะครับ A minor A minor major เจ็ดเป็น G sharp A minor เป็น G แล้วก็ A minor major เจ็ดเป็น G sharp กลับมา A minor ที่ A นะครับ แล้วก็เป็นคอร์ดในคีย์ A minor เป็นคอร์ด คอร์ดสี่ นะครับคอร์ดสองคอร์ดห้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Line Cliche' A minor A minor major เจ็ดเป็น G sharp A minor เป็น G แล้วเป็นคอร์ดห้าของ A minor ส่งไป แล้วคอร์ดสี่ นะครับคอร์ดสองคอร์ดห้าแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น Line Cliche นะครับ ก็เป็น A minor A minor เป็น G sharp A minor เป็น G สาม สามคอร์ดนี้เป็น Line Cliche แล้วเป็นคอร์ดห้าไปหา A minor ตัวนี้เป็น secondary dominant นะครับนะครับเป็นคอร์ดแทนทีแล้วก็ไปหา B minor ที่เป็นคอร์ดสองของทางคีย์ A major แล้ว แล้วก็ E เจ็ด ตัว ห้ามาหา A major เป็นคอร์ดหนึ่งคอร์ดหกคอร์ดสองคอร์ดห้าแล้วตรงนี้เป็นคอร์ดสาม minor แทนคอร์ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคอร์ดหก สอง ห้า ตรงนี้ก็กลับมาเป็น Line Cliche แต่เป็นทาง major chord แล้วเป็น A A augmented นะครับ ก็จากตัว E เพิ่มไปเป็นตัว F แล้วมาตัว F sharp เป็นหกแล้วตัว G sharp ก็เป็น major เจ็ดแล้วมา secondary dominant นะครับ ไปหา C เจ็ด ส่งไปหา B minor เจ็ด flat ห้าเป็นคอร์ดสอง ห้า ของ A minor กลับมา และใช้ Line Cliche เหมือนข้างท่อนข้างบนนะครับก็ใส่ด้วยกันนะครับ A minor major เจ็ด แบบ G sharp A minor แบบ G A minor แบบ G sharp ไปหา A minor เป็น Line Cliche นะครับแล้วเป็น secondary dominant นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับแล้วลงที่จบที่เป็น A major เรียกว่า parallel key นะครับ ก็เป็นเพราะ A major กับ A minor เรียกเป็น parallel key กันนะครับ แต่ถ้า A minor กับ C เรียกเป็น relative กัน แต่ A major กับ F sharp ก็เป็น relative แต่ถ้าเป็น A major กับ A minor เรียกเป็น parallel key กันนะครับ เรียกว่า parallel major ของ A minor ครับ นี่คือตารางคอร์ดที่เราใช้กันในเพลงนี้นะครับ
ครับมาหน้านี้ครับก็จะเริ่มเล่นโดยนับให้เราเตรียมตัวสองห้องกันนะครับ ก็ฟังจังหวะกลองเลยโซโล่ที่เสียงกลองเพื่อฟังจังหวะกลองแล้วก็เคาะสัดส่วนตัวโน้ตนะครับในการสร้างเมโลดี้ขึ้นมาให้ได้นะครับในท่อน verse หนึ่งครับสร้าง verse สองห้องก่อนนะครับก็ได้นะครับก็ได้ชุดหนึ่งก็ขยายออกไปเป็นแปดห้องนะครับในท่อนแล้วก็สร้าง rhythm ใน verse ที่สองก็ตามจังหวะกลองที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวดูตามชาร์ตว่าเราสร้าง rhythm ขึ้นมาแล้วเอาไปสร้างตัวโน้ตยังไงนะครับอันนี้อยู่ท่อน verse อยู่นะครับจังหวะกลองนี้คราวนี้ไปท่อน hook นะครับเข้าท่อน hook ท่อน hook นะครับท่อน hook ก็จังหวะกลองเปลี่ยนนะครับเข้าไปแปดห้องนะครับแล้วก็สร้าง rhythm จากสัดส่วนตัวโน้ตนี้ในท่อน hook ขึ้นมานะครับพอเสร็จแล้วก็เอามาสร้างเพลงให้ครบแปดห้องในท่อน hook แล้วก็ได้ครบทั้งเพลงครับก็คือท่อนละแปดท่อนกลับมา verse ตรงนี้ครับในจังหวะกลองธรรมดาก็ลองสร้างจาก rhythm ขึ้นมาจากชาร์ตนะครับว่าเราเคาะ rhythm ขึ้นมาแล้วสามารถสร้างเป็นเมโลดี้ได้ยังไงนะครับครับเมื่อเราฟังจังหวะกลองแล้วก็เคาะจังหวะเพื่อให้สร้างเป็นเมโลดี้ขึ้นมาในท่อน verse ตามชาร์ตนะครับก็เป็นอย่าง verse ละสองห้องนะครับแล้วก็ verse ท่อน hook สองห้องเช่นเดียวกันนะครับก็สร้างไปแล้วก็ที่จากในชาร์ตก็มีสองลักษณะครับในตัวอย่างข้างล่างก็เป็นการสร้าง rhythm งานจาก verse อย่างละสี่ห้องแล้วก็ท่อน hook อย่างละสี่ห้องนะครับแล้วค่อยมาสร้างเป็นเมโลดี้ให้ครบทั้งเพลงนะครับเป็น verse สอง สองท่อนแล้วก็ hook หนึ่งท่อนนะครับลองทำดูนะครับแล้วก็จะได้ชาร์ตตาม ในชาร์ตที่สองนี้นะครับ ครับในชาร์ตนี้นะครับก็เป็นการสร้างท่อนเพลงทั้งหมดแล้วก็มีท่อน intro สี่ห้องและท่อน verse หนึ่ง verse สองแล้วก็มาท่อน hook ก็จบด้วยท่อน verse ที่สองนะครับ ก็ใช้กฎเกณฑ์ที่เราเคยพูดไปเรื่องของกฎการเขียนเมโลดี้ทั้งหมดนะครับว่าพื้นฐานมีการใช้ กฎการเขียนเมโลดี้ยังไงแล้วก็ให้สร้างเมโลดี้ขึ้นมาตามชาร์ตนี้ได้นะครับแล้วทำและแก้ไขส่วนปรับแต่งที่เราชอบแล้วก็มาทำต่อ ใน Cubase ได้นะครับ
ครับเหมือนกันนะครับว่าเราสร้างจาก Band In A Box เสร็จแล้วก็ เซฟเป็น MIDI file แล้วก็เข้ามาทำใน Cubase นะครับอันนี้เข้ามาทาง Mac ก็ได้นะครับก็ชุดเดียวกันก็ทาง พี ซี ก็เป็น Cubase Pro สิบเอ็ด ก็เข้ามา Cubase ทาง Mac ก็ได้นะครับเซฟไฟล์เดียวกันนะครับแล้วก็มาลิงก์กันได้แล้วก็มาเซต track นะครับเบสเราก็ใช้ Easy Bass นะครับเปียโนก็ใช้ของ Keyscape นะครับ ก็เลือกตามเหมือนใน ใน ที่สิบสองนะครับตอนที่สิบสองพูดไปแล้วการใช้ปลั๊กอินต่างๆใน Cubase สร้างไงนะครับกับเปียโนเรามีสองลายนะครับแล้วก็มีกีตาร์ก็ใช้ตัว ของ HALion หรือใช้ตัว Apple Sound ก็ได้ได้พูดไปแล้วนะครับ Guitar Sound แล้วก็เป็นกลอง อันนี้ครับเป็นสไตล์ของวง Blink นะครับลักษณะเป็นออก techno dance ใหญ่ๆนะครับก็ตัดห้องนับของ Band In A Box เหลือห้องเดียวนะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็เป็นหนึ่งสอง สาม สี่ก็เข้า solo intro เป็น Key A major นะครับใน intro อ่าแล้วก็เข้ามาท่อนอันนี้เป็นอะไรเป็นของวงสไตล์ของวง Blink นะครับจังหวะกลองแบบนี้ ครับ เสียงเมโลดี้ก็ใช้เสียง synth ไปนะครับอยู่ใน HALion Sonic นะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับแล้วเปิดมานะครับนั่นคือใช้ปลั๊กอินตัวเดียวจะลิงก์กับ สิบหก track ได้ของ HALion นะครับที่พูดไปแล้วนะครับ ครับอันนี้ท่อน verse ก็ยังเป็นอยู่ใน key A minor ใช้ Line Cliche นะครับ เข้ามาท่อน hook เปลี่ยนเป็น key A major เสียงมันจะสว่างขึ้นนะครับ นะครับอืม อ่า secondary dominant ส่งกลับมาที่ท่อน verse สองเป็น A minor เหมือนเดิมครับ ครับ ท่อนโซโล่นะครับ เป็น key A minor นะครับ แล้วก็ปรับ balance ที่หลังนั้นคร่าวๆก่อนนะครับ เข้ามาท่อน hook เป็น A major ใหม่นะครับ อ่ากลับมาท่อน verse ตอนท่อนจบนะครับ เมื่อเราใช้ Band In A Box ช่วยทำให้เราสร้างสไตล์ได้ง่ายขึ้นในการศึกษาสไตล์ต่างๆนะครับ แล้วก็คำมาต่อใน Cubase ก็ทำให้เราศึกษาสไตล์ได้ แล้วก็ใช้ plugin มากขึ้นนะครับท่อนจบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับว่า เราใช้ประโยชน์จาก Band In A Box ได้ไหมสำหรับคนไม่มีก็ลองลองศึกษาดูนะครับ หรือจะทำจาก Cubase อย่างเดียวก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ลองดูนะครับ
ครับในตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นการสร้างเมโลดี้ในจังหวะ แบบ สิบสองแปด นะครับ ก็เราเลือกที่ Band In A Box นะครับมาเราต้องการเลือก search คำว่า สิบสองแปด ไว้ขึ้นมาเราเลือกได้นะครับ เป็นจังหวะกลองแบบนี้นะครับ แล้วก็คิดสัดส่วนเมโลดี้ขึ้นมา สอง ชุดเหมือนกัน ชุดของ verse แต่นี่เป็นการสร้างวรรคละสี่ห้องของ ท่อน verse แล้วก็ท่อน hook อย่างละสี่ห้องเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้สัดส่วนตัวโน้ตนี้แล้วแล้วก็ เคาะจังหวะตามจังหวะกลองที่เรา fill ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปสร้างเป็นเมโลดี้ขึ้นมาครบทุกท่อนในท่อนเพลงตามชาร์ตถัดไปนะครับ ครับในชาร์ตนี้เรียก take two นะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ เป็นลักษณะ สิบสองแปด ก็เราสร้างขึ้นมาตามสัดส่วนตัวโน้ตที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ ก็ได้ ทั้งหมดก็สี่ท่อนก็ verse หนึ่ง ก็ตามสัดส่วนตัวโน้ตในชุดของ verse นะครับ แล้วก็สร้างให้ครบแปดห้อง แล้ว verse สองก็แปดห้องเช่นเดียวกัน แล้วก็ท่อน hook ก็ใช้สัดส่วนตัวโน้ตที่เราคลิกมาในท่อน hook สร้างครบแปดห้องเช่นเดียวกัน แล้วมาจบที่ท่อน verse สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามสัดส่วนโน้ต แต่ว่าบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องตรงกันสัดส่วนตัวโน้ตทุกห้องนะครับ ก็ดัดแปลงไปได้นิดหน่อยนะครับ ตามสัดส่วนตามชาร์ตนี้เราก็จะดูว่ามีการแตกต่างบางจุดนะครับ ก็ทำให้เมโลดี้แตกต่างไป แล้วก็มีจุดของการเพลง แล้วก็คอร์ดทั้งหมดก็อยู่ในของการใช้คอร์ดของ Line Cliche ที่เราพูดในตอนต้นนะครับ ว่าในการสร้างเพลงกับคอร์ดแบบนี้จะได้อารมณ์เพลงแบบไหนนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ
ครับในเพลงที่สองนะครับที่เราสร้างเมโลดี้จาก Band In A Box ที่เป็น สิบสองแปด นะครับเมื่อสร้างเมโลดี้ได้แล้วก็เมโลดี้กับ เพลงทั้งหมดนะครับ เซฟมาเป็น MIDI file แล้วก็ Import มา กับ ก็มาใน Cubase เนี่ยนะครับก็ Import MIDI file เข้ามาก็แล้วแต่จะ MIDI file เราจะ Import ลักษณะไหนและที่เราเซฟไปนะครับตามที่พูดไปแล้วสามแบบนะครับจะเป็น MIDI แล้วเลือก plugin เองหรือจะเลือกเป็น plugin แต่ละตัวใช้หนึ่ง track ก็ได้นะครับหรือ Multi Track จะดีกว่านะครับแบบที่สามที่เราพูดไปตอนต้นนะครับ นะครับแล้วก็ได้ pattern ลักษณะต่างๆการใช้โปรแกรมต่างๆกับ Cubase นะครับซึ่งเคยคุยไปแล้วในตอนที่สิบสองนะครับว่าเราจะสร้าง plugin แต่ละตัวยังไงนะครับสร้าง marker ยังไง นะครับในส่วนนี้ก็ใช้ EasyBase นะครับแล้วก็ใช้ Ampersand เหมือนในท่อน สิบสอง ก็ได้ Melody แล้วก็ท่อน Guitar Solo Piano นะครับ Sax Solo แล้วก็เป็น อันนี้แต่ว่าทำเป็น wave แล้วนะครับก็มีท่อนต่างๆทางนี้นะครับแล้วลองฟังดูนะครับในของ Band In A Box เขาจะนับ intro ก่อนเข้าให้สองห้องตัดออกไปห้องหนึ่งนะครับก็เหลือ intro แค่ห้องนับเข้ามาหนึ่งห้องแค่นั้นเองนะครับลองฟังดูครับ นับสาม สี่ไปสิบสอง แปดก็นับสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับความเร็วก็คือหนึ่งร้อยสิบห้านะครับประมาณนี้ช้าเร็วที่ปรับนะครับ อ่าท่อน verse melody เป็นแทรกสิ่งแทรกเข้ามานะครับ อืม มัน feel ก็เป็นอีกแบบนะครับเมโลดี้ก็คล้ายๆกันพอใช้คอร์ดชุดเดียวกันนะครับของการใช้ Line Cliche' นะครับ ท่อนแรกเป็น A minor A minor major เจ็ดนะครับ อืม ครับแล้วพอท่อน hook เราเปลี่ยนเป็นคอร์ดทางคีย์ A major นะครับเรียก parallel major ครับเป็น A major ครับ ก็เป็นเมโลดี้ วรรคละสี่ห้องกลับมา verse ที่สองเหมือนเดิมแล้วก่อนเข้าท่อนโซโล่นะครับ อ่าเป็นท่อนโซโล่ในท่อนนี้นะครับ อ่าเราอยากเห็นทุกห้องก็ขยายมาครับ อ่าท่อนโซโล่อ่ากีตาร์โซโล่สี่ห้องก่อน อ่าเราแทรกโซโล่ต่อ อืม พวกสิบสองแปดฟังมันจะโยกโยกจังหวะได้มากกว่านะครับ อ่าแล้วก็หลัง จอด hook ก็กลับมาท่อน hook ท่อน verse ที่สองจบนะครับ ก็เราเพิ่มท่อน นะครับจากไปว่าจะเพิ่มแค่ สี่ท่อนแล้วเราเพิ่มอีกสองท่อนท้ายกับท่อนโซโล่นะครับ อ่าจบท่อน จบ อ่าลูกจบนะครับโอเคลักษณะแบบนี้นะครับก็ลองทำมาดูนะครับก็ใช้ Band In A Box ทำให้เราสามารถสร้าง pattern หรือสไตล์ต่างๆได้มากมายเพื่อเราเรียนรู้ก่อนก็ได้นะครับจะเราคล่องขึ้นมาสร้างเองก็ได้ครับลองดูนะครับ
ครับสำหรับตัวนี้คงฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ให้ท่านมีความสุขกับการแต่งเพลงนะครับกับการใช้โปรแกรม Cubase แล้วก็จะสร้างสรรค์กับ Band In A Box นะครับ